สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน มื้อนี้ก็พบพ้อกับช่องครัวบ้านๆคือเก่าแล้วทุกคนเนาะ อ่า มื้อนี้เฮาสิพาทุกคนมากินเนื้อย่าง
พี่น้องคะ ทำงานเนื้อย่างได้กินจ้าใช่ไหม
เนื้อย่าง เนื้อย่างตอนเที่ยงๆเนาะมื้อนี้เฮาได้ตากล้องคนใหม่ เห็นไหม ตากล้องเฮา แวบเห็นยังทุกคน นี่คือตากล้องเฮา นะ เฮาก็สิมีเนื้อย่างเนาะ นานาแพนไปนู่นลูกแพนไปหากล้องไม่ใช่อ่ะแพนไปนี่เนื้อย่างนะคะ ทุกคน ไฟเราก็ติดแล้ว อุปกรณ์เราก็พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราสิมาเฮ็ดน้ำจิ้มหานะทุกคนอ่ะนานาถ่ายดีๆนะลูก
อ่า ค่ะ
ถอยไปทางนู้นอีกก็ได้นะทางนู้นเออ
แล้วก็จะมี
เออ
อุปกรณ์มีดกับจาน
เออแล้วก็อ่ะ
แล้วก็มี น้ำพริก
อ่ะ
แล้วก็มีพริกนะคะ แล้วก็ก็มีขนมจีน
เออ
ก็มีเกลือ แล้วก็มีกะปินะคะ
อืม
แล้วก็มีส่วนพวกผักด้วยนะคะ ก็มีผักด้วย
เออ อ่ะนานาเป็นคนพากย์นะเดี๋ยวยายจะทำน้ำจิ้มก่อน
ทำน้ำจิ้มก่อนเลยค่ะ
โอ้ย
อันนี้ใส่อะไรคะ
ใส่น้ำตาลไปหน่อยนิดหน่อย โต๊ะไปเอาไปเอาไอ้นี่ให้แม่ก่อน
ค่ะ อะไร
ไอ้น้ำมะขามเปียกตรงบ้านพี่บางอ่ะไม่ต้องเอามาเยอะนะ
มะขามเปียก
อ่ะมะขามเปียก
ก็จะ
นี่น้ำจิ้ม
นะคะ น้ำจิ้ม
เราจะทำน้ำจิ้มแจ่วกันนะคะทุกคน อันนี้เรามีตากล้องมาใหม่
ใช่ค่ะ
ตากล้องแขนหักนะทุกคน
เฮ้ ไม่ใช่
ตากล้องไม่ค่อยสนเท่าไหร่แขนเลยหัก ใส่น้ำปลาไปหน่อย
ทีนี้
ใส่น้ำปลาไปหน่อย
อันนะทีนี้มาแบ่งก่อนอันนี้เอออันนี้เอออย่างนี้เลย
เอ อ
นะคะ แล้วก็จะ คนคนคนไปเรื่อยๆนะคะ
คน ให้น้ำตาลมันแตกออก
ให้น้ำตาลมันแตก
อ๋อลืมลืมเราจะ ใส่นี้ด้วยข้าวคั่วโอ้โอ้ ลงเยอะไปหน่อย
ค่ะ นี่แล้วก็ใส่ข้าวคั่วไป นะคะ นี่นี่นี่
เราทำเป็นน้ำจิ้มแจ่วกันนะคะทุกคน
น้ำจิ้มแจ่วแล้วก็เราก็ใส่น้ำตาลใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ชูรสชูรสไปหน่อยนึง
โอ้ไม่ใช่ ถ่ายคลิปใหม่เอาไหมอะ
ฮะ
ไม่ต้องหรอก
อ่ะไม่ค่ะ
นะคะ แล้วก็ คนคนคน
แค่นี้ เอานิดเดียวเอานิดเดียว ใส่มะขามเปียกไปหน่อยนึงให้มันเปรี้ยวๆอ่ะ
นี่นะคะมะขามเปียก ตั้งกล้องตั้งกล้อง
จริงจริงจริงๆต้องใส่น้ำมันเนาะทุกคนแต่ว่า เราบ่ได้แช่ อันนี้เฮ็ดแบบมักง่าย
ทำไมยายพรต้องถ่ายคลิปด้วยอ่ะ
อ่ะถ่ายทำ YouTube ไง นานาต้องไปเข้าเข้าไป กดติดตามยายด้วยนะ
อือฮึ แต่หนูกดติดตามตรงไหนเนี่ย
อ่ะนานาก็พิมพ์เข้าไปคำว่าครัวบ้าน
ของยายพร
ๆใช่
ครัวหมูย่างบ้านยายพร
เออ
พิมพ์บ้านยายพรก็ได้
มันยายพรใช่ไหม ไง อันนี้ก็สิเป็นน้ำจิ้มอันเก่านะทุกคน จิ้มที่เฮ็ดไว้เมื่อวานมันเหลือ คุณช้างเพิ่นสิกิน
เนี่ยหนูหนีบอันนี้เป็นนะ
เนาะ ชิมดูก่อน จริงๆอ่ะ
นกมันลอง
บ้านเฮากินก็ใส่ขี้เกียจจักหน่อยเนาะทุกคน แต่อันนี้แบบ เพิ่นเป็นอิสลามเพิ่นก็
ใครกินโค้กใครกินโค้กใครกินโค้ก
เดี๋ยวให้น้องเทให้พี่เทมาให้เทให้น้องด้วยนะโตเทมาเผื่อน้องด้วย
แต่เทนิดเดียวนะ
เออ
เพราะเพราะว่าหมอให้กินแต่นม
เนาะ
นี่น้ำจิ้มได้แล้วนะคะ
น้ำจิ้มอืม
ตอนนี้ก็ได้แล้ว แล้วก็ได้น้ำจิ้มมาแล้ว
ใช่
เดินคนเดินคนทำหน่อย
โอ้สุดยอด ยอดเลย
ใส่ผัก
เดี๋ยวใส่อันนี้อีกนิดนึง
ใส่เนยใช่ไหมคะ
ใส่มะขามลงไปแล้วมันมันจะเปรี้ยวๆหน่อยนะทุกคน เราก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปอีกหน่อยนึง
ใช่ นี่ต้องเอาไกลๆถึงมันจะโดน
เออ
เห็นในพรนะ
เห็น
เห็นเห็นเห็น ทุกคนดูยายเรานะคะ นี่ เดี๋ยวหนูเดินไปเดินมากว่าจะได้เห็นยายพรนี่นะคะ
อ่า อันนี้ถ่ายแบบแผนให้เห็นยายด้วยนะ
แล้วก็จะมีอันนี้ด้วยนะคะ อ่ะ นี่น้ำจิ้มได้แล้ว
นี่
นี่นะคะ
ทำให้น้ำตาลมันแตกนะคะทุกคน
นี่ค่ะ ดูนะคะ นี่ค่ะ ถือใกล้ๆไม่เห็นยาย
ใกล้ไป
โอเค
ใกล้ไปหน้ายายหน้ายายก็ต้องใหญ่สิ
เราก็ต้องเห็นยายนะคะ นี่เราก็จะได้น้ำจิ้ม
เสร็จแล้ว
น้ำจิ้ม
จิ้ม น้ำจิ้มเราก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน
นี่ดูข้าวคั่ว
นี่ไม่ต้องทำอะไรเยอะน้ำจิ้มเขาเรียกจิ้มแจ่วจิ้มแจ่ว จิ้มแจ่ว
ในตุ่งกดติดตามยายพรไม่ได้อ่ะ
ผัก ผักเราก็จะมีนี่นะคะผัก
กดติด นี่ มีผัก
ที่เดี๋ยวกินไม่หมด
ผัก
เสียดาย
นะคะ
เอามาเก็บ
นี่ดูใกล้ๆดูหน้าใกล้ๆเลยค่ะทุกคน เห็นหรือยังคะเห็นแล้วเนาะ
เยสมจะมาไหมเนี่ย
มาอยู่นี่เราก็เด็ดใส่ พอเด็ดใส่เสร็จแล้วเราก็มา เรียบร้อยนะคะ พอเด็ดใส่เสร็จแล้วแล้วก็จะทำอะไรกันต่อคะ ผู้ชม
รอรอเนื้อแป๊บหนึ่งนะ
รอเนื้อค่ะแล้วก็เราก็จะย่างเนื้อกันใช่ไหมคะ
ใช่
นี่นะคะ แล้วก็จะเห็นคนทำ
อ่า
หนูเห็นหนูเงาเห็นเงายายพรอยู่
ฮะ นี่ไงฮะยายจะถ่ายให้หนู นี่นะคะตากล้องเรา ตากล้องรุ่นจิ๋วนะคะ
เนี่ยหนูทำหนูทำคลิปเองได้ไหม
ฮะ
หนูทำคลิปเองได้ไหมอ่ะ
ได้ดิ
น่ะยายพรถ่ายให้หนู
โอเค นี่นะคะ นี่คือตากล้องของเรานะคะตากล้องแขนเดียว เนื่องจากไม่ค่อยดื้อนะคะตกเตียง ก็เลยได้แขนเดียวอ่ะ อ่าเดี๋ยวยายจะย่างเนื้อนะอ่ะหนูเป็นคนถือ
ยายพรเอาขนมจีนออกจากมือหนูให้หน่อย
โอ๊ยจับดีๆจับดีๆ
อยู่ตรงนี้ด้วย โอ้ย
หยิบออก เออ
นี่นะคะเราก็ล้างผักเสร็จเรียบร้อยดูผักเราของเราสิคะ ดู หน้าคนไม่เลยแล้วก็ล้างผักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ่ะ โตเอาแปรงไปไปล้างให้หน่อย
ล้างผักเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทำไมก็ไงพรไม่ค่อยดี
ทำไมอ่ะ
หนูมองมาตรงนี้นะเนี่ยมองผ่านทางตรงแล้วมันก็มาตรงหนูหนูก็เห็นมันมองมาตรงเนี้ย
ก็ของ ยายตั้งแบบแนวนอนไงยายไม่ได้ทำเป็นแนวตั้งไง เสร็จเรียบร้อยรอแต่เนื้อนะคะอ่ะดูน้ำจิ้มเราใหม่ นี่คือน้ำจิ้มเราเสร็จเรียบร้อยทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเอาตะแกรงมาย่างนะคะ มันจะได้กินไหมเนื้อเนี่ย เนื้อย่างตะแกรงให้ไปไหนล่ะ ไหนอะตะแกรง
พี่น้อง ก็จะได้มือ ก็จะได้มือนะคะ ไปหาผู้ชมกันอากาศก็ดีดี ก็จะได้ นี่ พี่ไม้
ถามแค่คำเดียวใส่เป็นชุดเลย
นี่ดูคนร้ายนะคะดูคนร้าย
ค่ะค่ะค่ะ
ดูคนร้ายนะคะดูคนร้าย นี่ค่ะดูเลยหน้าเลยดูหน้าเลยนิสัยไม่ดีด้วยนะคะเนี่ย นี่นะคะคนนู้นมาเลยค่ะเต็มเต็มเลยค่ะ นี่คนนี้ก็นิสัยดีคนนิสัยดีกับนิสัยดีก็ไม่เหมือนกันนะ
อันนี้ก็ออกแล้ว
คะ เนี่ยเขาก็ช่วยทำงานกันอยู่
ปิดน้ำก่อน ก่อนนะไม่รู้เรื่องเลยเนาะ
วันนี้ครับล้างตะแกรงก่อนนะคะทุกคน ตะแกรงมีตั้งหลายอันกินแล้วก็ไม่ได้ล้างกันนะคะ กินแล้วก็กองกองกองไว้
นี่ค่ะตะแกรง
ไม่เป็น สันดานนะไอพร
ไว้ให้ไว้ให้คุณช้างล้างคนเดียวนะคะ
ที่ปิ้ง นี่ค่ะ
อย่าก็คนชันอย่าก็คนชัน
ตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะ ก็จะมาปิ้งนะคะ
เอาร้าน
เนื้อสุดเรา ค่ะ
ได้ไหมขัดได้
ได้ได้
เปิด เปิดแล้วแหละ
ยายพรรู้เรื่องกว่าพี่บางอีก
อืม
พรยังไม่รู้เรื่องเลยนี่ <laughs> ชินหน้าล่ามา
ไปตามพี่บางไปเดี๋ยวยายไปละ
นี่นะคะก็ คนร้ายก็จะ คนร้ายนี่นะคะคนร้ายคนที่ใส่ไม่ดีนะคะ
คนไหนวะพอเนาะ
พี่บางนั่นแหละค่ะ
จะไหลอะไร <laughs> ไม่ได้ไหลเลยเออ
นู่นนะคะ ทำแล้วนะคะ
ไอ้คนคนนี้น่ะสายไม่ดีนะบอกดิ
ไม่ใช่ค่ะ คนนู้นใส่เสื้อสีน้ำเงินนะคะกางเกงสีทันนะคะ
ใส่ไปดีนะ
ค่ะ นี่นะคะก็จะซับๆหน่อย
อ่ะแพนไปเถอะ
ยายพรถ่ายให้หนูเดี๋ยวหนูไอ้นี่ นะคะ
ไปให้ยายยายยายแพนดูดูเนื้อก่อน
ยายหนูขอบคุณนะ นี่นะคะต้องแซ่บแซ่บ
นะทุกคน เนื้อของเรา ย่างกินช่วงบ่ายๆนะทุกคนหลังฝนตก ฝนตกกันอยู่บ่ทางเนาะเนี่ยฝนตกช่วง เที่ยงห้าบ่ายเนาะมันก็หยุดละ แดดอ่อนๆเลยไม่ย่างเนื้อกินนะทุกคน กลับมาจากตลาดขายของฝนตกก็เลยนอนนอนตื่นขึ้นมาหิวข้าวก็เลยมาเอาเนื้อมาย่างออกมาย่างกินเนาะทุกคนเนาะ
แล้วก็จะมีนี่ตามของประกอบเสร็จแล้วก็ นี่นะคะตะเกียบ
อะไร
เอาไม่มาป่ะเออ
มีดนี่ไง
โอเค
ลืมเขียงก็ยังบอกว่าลืม
กระเทียม โอ้ทิ้งทำไมยิ่งหอมเลย
เนื้อของเรามันก็สิเป็นเนื้อติดมันเนาะทุกคน
เอามึงกินเหรอ อ่ะไม่กิน
เออร้อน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 
อีกคนหนึ่ง
ยัง
ลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้ว
ไม่ไม่ หืมแบะ
นี่แหละไอ้นี่มันมันก็จะย่างยากหน่อย แต่ความอร่อยนี่อยู่ที่ตรงนี้แหละ
ยายพรพูดเดี๋ยวคนทุกคนไม่กดไลค์ด้วยนะ
เออพูดมากเนาะไอพรอ่ะ
อ้าว ทำไมอ่ะยายพรพูดทำไมคนยังไม่กดไลค์อ่ะ
พรพูดมาก
ฮะ
เดี๋ยวพรทำคลิปไม่ได้อ่ะ
ทำไมอ่ะนี่ไงคลิป
ทำคลิป มามามา นี่นะคะทุกคน นี่แล้วก็จะมีน้ำแซ่บ วันไงเนี่ย
พี่ต้องไปดูนะพี่วันนี้
นี่นะคะ
ยังอีก
นี่ดูน้ำมัน
ไหน
มีน้ำจิ้มแซ่บๆให้ดูเฮ้ยอะไรรุ่นเนี่ย เย่
ถือดีๆดิกล้องมันหมุนลงเอาลงข้างล่างเลย
เกะ
ปิดหน้าต่างมันยังมันไอ้ควันสิเขาแอร์ อ๋อโอเค
เปิดไว้เปิดไว้เบอร์หนึ่งก็ได้
เดี๋ยวพรถือกล้องได้ไหมหนูถือไม่ได้มันต้องมันต้องหนูจะถ่ายน้ำจิ้มอ่ะ
นี่ไงเนี่ยเนี่ยยายแพนกล้องไปหาแล้วเนี่ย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 อ่ะรีวิวมา
นี่นะ นี่ค่ะ น้ำจิ้มก็ได้แล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็จะคนน้ำจิ้มอีกนิดนึง
เปิดไว้เบอร์หนึ่งก็ได้
นี่น้ำจิ้มดูค่ะ
โอ้น่าอร่อยจัง
ส่วนนี้ก็จะมีมะขามด้วยนะคะ
น่าอร่อยน่าแสบตูดจัง
นะคะคนไปเรื่อยๆนะคะให้น้ำจิ้มมันแตกๆก่อน
ก่อน
ค่ะ
แดดเราก็เริ่มออกแล้วนะครับหลังฝนตก
นี่นะคะ แล้วก็จะมี กระเทียมด้วยมีไอ้ต้นหอมผักกาดขาวด้วยค่ะ
ไปเช็ดใส่กางเกงเดี๋ยวมันแสบนั่นน่ะ เอากระดาษทิชชู่นี่ไง อ่ะ เดี๋ยวเราจะปิดคลิปไว้ก่อนนะได้ถ่ายตอนกินนะ นี่เรากินแล้วแล้วเนาะทุกคนบ่ได้ถ่ายตอนกินให้เบิ่ง หิวแห้งก็เลยแบบ
กินเสร็จแล้วก็จะไป
หิวแห้งก็เลยต่างคนต่างกิน เบิดเกลี้ยงตับเนาะทุกคน
คน
สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะ พบกันคลิปหน้า
ไป
สวัสดีค่ะ